สวัสดีค่ะ krumae เองนะคะจาก fmcp English วันนี้เลเมจะมาพูดถึงปัญหาของคนที่กำลังติว TOEIC ในคอร์สสดตามสถาบันต่างๆนะคะ ถ้าคุณได้เคยมีประสบการณ์ในการติว TOEIC ตามสถาบัน หรือคุณกำลังติว TOEIC ในคอร์สสดนั้นอยู่นะคะ คุณอาจจะเจอปัญหาแบบนี้ มาดูกันเลยนะ อันแรกคือต้องรอรอบเรียนนะคะ คุณจะต้องจัดตารางชีวิตของคุณเนี่ยให้ให้พร้อมกับสถาบันนะคะ ถ้าเกิดสถาบันสอนวันเสาร์คุณก็ต้องมาเรียนวันเสาร์หรือวันอาทิตย์อย่างนั้น หรือบางที่เนี่ยก็ต้องรอจำนวนนักเรียนครบก่อนถึงจะเริ่มได้ และตามคอร์สปกติเนี่ยนะคะจะเรียนได้กันแค่ สามสิบถึงสี่สิบ ชั่วโมงเท่านั้น ก็คือสมมติจะเน้นตัวข้อสอบเลยนะคะ แต่แต่ละคนลืมไปนะว่าคอร์ส TOEIC เนี่ยนะคะการสอบ TOEIC เนี่ย TOEIC สอบทักษะ ทักษะสะสมนะคะ สี่สิบ ชั่วโมงไม่พอค่ะ สะสมกันพอสมควรนะ ใช้เวลาเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าแปลกใจนะคะ ถ้าคุณเรียน สามสิบถึงสี่สิบ ชั่วโมง แล้วคุณยังไม่ได้คะแนนที่คุณต้องการ เพราะว่าจำนวนชั่วโมงแค่นี้มันไม่พอจริงๆ นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยที่ต้องใช้คะแนนเนี่ยก็ส่วนมากจะทำงานแล้วนะคะ อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะอัพเงินเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปทำงานประมาณหกโมงกับทุ่มหนึ่งกับห้าโมงครึ่งกับหกโมงมันเหนื่อยนะพอเหนื่อยต้องลากสังขารมาเรียน มันก็ไม่ไหวนะคะ มาแต่ร่างกายแต่หัวใจกับหัวสมองนี่อยู่ไหนไม่รู้ โดยเฉพาะคนที่ทำงานหกวันในหนึ่งอาทิตย์อะวันวันมีวันเดียวเท่านั้นที่จะพัก แต่ก็ไม่ได้พักเพราะต้องมาเรียนนะคะ ทำให้เกิดการขาดเรียนบ่อยนะ บางบางวันคอเอ่อบอสเรียกเข้า หรือว่าบางวันก็ไปทำธุระกับครอบครัวนะคะ กลับมาก็ตามไม่ทันละ และที่สำคัญของการติว TOEIC เนี่ยมันต้องมีการบ้านนะคะ สถาบันติวส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยมีการบ้านกัน จะมาติวเท่านั้น แต่ไอ้ห้าวันกับหกวันที่คุณอยู่ที่บ้านเนี่ยคุณได้ทำอะไรบ้างนะคะ ถ้าคุณไม่ทำการบ้านเลยเนี่ยรับรองเลย ไม่รับรองว่าคุณไม่ได้คะแนนที่ต้องการแน่นอนนะคะ แต่ถ้าคุณทำการบ้านในแต่ละวันเนี่ย มันจะค่อยๆสะสมทำให้คุณมีทักษะเพียงพอในการสอบ TOEIC นี้ได้ บางสถาบันก็อยู่ไกลเหลือเกิน โดยเฉพาะนักเรียนกรุงเทพเนี่ย เมนี่แหม สงสารนะคะ เพราะว่าบางคนก็ต้องเดินทางไปเรียน ทั้งร้อน ทั้งรถติด ทั้งแพงนะ ไปถึงก็ไม่ทันเขาอะไรอย่างนี้ ทำให้เกิดการเหนื่อยล้าทุกวันเลย และโดยส่วนใหญ่นะ อันนี้เมย์ไม่เข้าใจ แต่ ได้เป็นไปแล้วนะคะ ค่าเรียนคอร์ส TOEIC เนี่ย จะแพงมากนะคะ ถึงหลักหมื่นถึงสองหมื่นด้วยซ้ำไป ทั้งทางที่ได้ผลหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบนะคะ แต่เอาเรื่องพอสมควรเลย โดยเฉพาะ กับนักเรียนที่เพิ่งจบใหม่หรือคนที่กำลังหางาน อันนี้ก็ไม่ไหวนะ บางคนต้องการคะแนนภายใน สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ ตามหาสถานที่ที่ติว แต่ปัญหาก็คือเขาจะติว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  แต่มันเข้าสมองเราเราไหม มันไม่เข้าเลยสินะคะ เพราะเวลาติวมันดูง่ายเหลือเกิน แต่ทำไมเวลาเราทำมันถึงยาก นะคะ ทั้งหมดนะคะ นั่นคือถ้าคุณมีอย่างน้อยหนึ่งปัญหาในการติวที่สถาบันเนี่ย เมย์ขอแนะนำการเรียน TOEIC แบบใหม่นะคะ ถ้าเมย์บอกว่าการเรียนแบบใหม่เนี่ยจะช่วยให้คุณเรียนได้ทันที หมายความว่าไม่ต้องรอใคร วันนี้คุณได้รับข่าวว่ามีงานใหม่เปิดมาอีกสองอาทิตย์ต้องการ TOEIC คุณจะขอเรียนตอนนี้เลยได้ไหม ได้ไม่มีปัญหานะคะ อีกทั้งคุณเรียนได้ไม่จำกัดชั่วโมง หมายความว่า คอร์สหนึ่งเนี่ยนะคะไม่จำกัดแค่ สี่สิบ ชั่วโมง หรือ สามสิบ ชั่วโมงแล้ว จะกี่ชั่วโมงก็ได้เท่าที่เราต้องการนะ ไม่เข้าใจว่าบางคนน่ะดูครั้งเดียว ติวครั้งเดียวก็ get ละ บางคนต้องติว สิบ ครั้งถึงจะ get ก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณจะดูสักหมื่นครั้ง ร้อยครั้ง พันครั้ง ก็แล้วแต่คุณเลย และอีกทั้งคุณสามารถเรียนในเวลาที่คุณว่างนะคะ คุณจัดตารางเวลาได้เลยนะ ว่าช่วงไหนที่ว่าง ช่วงไหนที่ไม่เหนื่อยนะคะ ง่วงใช่ไหมไปนอน ไปนอนแล้วกลับมาเรียนใหม่นะ ทำให้คุณภาพในการติวเนี่ยเข้มข้นและได้ผลมากขึ้น และคุณก็ไม่ต้องกังวลถ้าคุณติดงานนะคะ ถ้าบอสโทรมาเรียกไปทำงานวันหยุด หรือคุณจะไปเที่ยวกับครอบครัว ชีวิตเนี่ยมันต้องมีหลายมิติ มันต้องมีหลายด้าน มันต้องมีสมดุลนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณเรียนอย่างเดียว แล้วคุณก็ไม่ทำเรื่องงาน ไม่ทำเรื่องครอบครัว มันก็ไม่ใช่ นะ การเรียนแบบใหม่เนี่ย คุณสามารถที่จะจัดตารางเวลาของคุณได้ ถ้าคุณไปเที่ยวไม่เป็นไร คุณกลับมาเมื่อไหร่ คุณพร้อมเมื่อไหร่ คุณสามารถเรียนต่อเนื่องจากที่คุณหยุดไว้แล้วได้เลย นะคะ ข้อดีของการเรียนแบบใหม่เนี่ยจะทำให้คุณสามารถเรียนที่บ้านได้นะคะ สมัยนี้เกือบทุกบ้านมี Wi-Fi มีอินเทอร์เน็ตกันหมด ไม่ได้ใช้แค่เล่นเกมอย่างเดียวนะ สามารถใช้ในการเรียนรู้ได้ด้วยนะคะ ดีเลยเนาะ นั่งตากแอร์ที่บ้านไม่ต้องออกไปให้ร้อน และที่สำคัญนะ การเรียนแบบใหม่นี้จะมีหลักการในทำการในการทำการบ้านในแต่ละวันนะคะ ไม่ใช่ว่ามาติวติวติวอย่างเดียว แต่เมย์จะสอนการทำการบ้านในแต่ละวันเพื่อสะสมทั้งคำศัพท์ ทั้ง listening นะคะ ทั้งเทคนิคที่ต้องใช้ในข้อสอบ TOEIC อะนะคะ ขอแค่ไม่เกิน สอง ชั่วโมงต่อวัน แต่ขอให้ทำทุกวันนะ รับรองคะแนน เจ็ดร้อย เนี่ยไม่ไกลเกินเอื้อมเลย นะคะ อันนี้นักเรียน มหาลัยหรือคนที่กำลังหางานเนี่ยก็ต้องดีใจกันหมดเลย เพราะว่าการเรียนแบบใหม่นี้ไม่ต้องเก็บเป็นหมื่นๆค่ะ ไม่ต้องเก็บเงินเดือนเป็นมากมายถึงจะเรียนได้นะคะ แค่หลักพันเท่านั้นเอง ถ้าคุณรีบใช้คะแนนก็ติวได้ผลดีนะคะ หมายความว่าคอร์สเร่งรัดเนี่ย ในตัวของการเรียนแบบใหม่เนี่ยคุณสามารถทำเป็นเร่งรัดได้ และอีกทั้งคุณสามารถทบทวนได้ไม่กี่ครั้งก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องใช้คะแนนภายใน สองถึงสาม อาทิตย์ และคุณมีเวลาทั้งวันเอาเลยค่ะ ไม่จำกัดเลยทำจนกว่าเราจะแม่นทำจนกว่าเราจะ get concept และ จับเทคนิค part หนึ่งถึงเจ็ดได้ คุณทำเลยแล้วไปสอบแล้วจะได้คะแนนได้ดีมากเลยนะคะเหมือนนักเรียนหลายคนที่ได้คะแนนกันดีมากเลย ภายในแค่อาทิตย์หรือสองอาทิตย์เท่านั้น การการันตีของเรานะเหมือนทุกที่นะคะ มีเงื่อนไข แต่ที่อื่นเขาจะให้เรียนซ้ำแต่ของเราคือ เรียนซ้ำยังไงก็เรียนซ้ำมาแล้วทุกวันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไม่จำเป็นจะต้องเรียนซ้ำอีกนะคะ เราจะคืนเงินให้คุณเลย หมายความว่าถ้าคุณติวนะคะและทำการบ้านทุกวันตามที่เราแนะนำนะ แล้วคุณยังไม่ได้คะแนนเจ็ดร้อยเนี่ยนะคะ แสดงว่า ระบบการเรียนของเราเนี่ยมันไม่ work สำหรับคุณไม่เป็นไร เราคืนเงินให้ดีกว่า นะคะ ทั้งหมดเนี่ยคือข้อดีนะของการเรียนแบบใหม่นี้ และเมย์ถามคุณนะคะ ถ้ามี option มีทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น การติวสอบถูกมากขึ้น และ ได้ผลจริงๆเนี่ยคุณจะเลือกทางนี้ไหม นะคะลองคิดดูนะ คุณจะเลือกไหม แหวกแนวนิดหนึ่งนะ ไม่จำเป็นต้องเรียนสถาบันต่อไปแล้ว คุณมีเทคโนโลยีในมือ คุณจะใช้มันไหม นะ ถ้าคุณต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือดูผลผลสอบของนักเรียนล่าสุดเลยนะคะ ที่ happy มากได้คะแนนที่ต้องการในเวลาในระยะเวลาที่สั้นที่ต้องการนะ ให้คลิกลงในลิงก์ข้างล่างนะคะ เมย์จะมีตัวอย่างวิดีโอในการเรียนคอร์ส ใหม่นี้ ชื่อว่า TOEIC at Home นะคะ ลองคลิกลงข้างล่างเลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถ ไลน์หรือโทรมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ